โย่ว่าไงวัยรุ่นนะไปครับพี่น้องไอเสมมีทีเด็ดมานี่มานี่มาเบิงนี่มาเบิงนี่ มาเบิงนี่สู นะดีแม็กซี่ประตูครับเครื่องเสียงเต็มลำสะเดิด โอ้ ชุดแต่ง VIP รอบคัน นะแค่เครื่องเสียงนี่เป็นแสนครับพี่น้องนะเป็นแสนเป็นแสนอย่างไรเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันแมนบอราคานี่เป็นแสนหรือบอเบาะเย็บแบบ VIP นะภายในสีส้มครับ ประตูสีข้างนะเครื่องเสียงเสดิร์ดครับหลังคาเย็บแบบ VIP ครับพี่น้อง โอ้โห มันสุดจัดจริงๆนะเหมือนกูอยู่บนไออวกาศยังไงไม่รู้ <laughs> เครื่องเสียงเสดิร์ดครับพี่น้องชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟลามทุ่งครับผมนะคือเอาคันนี้ไปหากินได้เลยพี่น้องหากินได้เลยงานแห่นาคมโหรีหมอลำงานบั้งไฟนะมหรสพก็แห่ได้ <laughs> งานบุญงานบวชนะได้เบิดครับพี่น้องนะไปครับสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับออนิว4 ประตูครับพี่น้องไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ยางแปะนะสูเดี๋ยวกูเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ <laughs> หักอาม่ายางแปะนะอย่าด่าไอ้บ่มีเวลาไปไอ้บ่มีเวลาไปเติมลมเดี๋ยวไอ้เติมให้โอเคบอเติมได้เจ้าของเติมได้พลังใบเจ้าของหลายรถแล้วบ่มีเวลาเติม นะมาเบิ่งข้างในครับพี่น้องนะชุดแต่ง VIP รอบคันนะแผงคาง4 ประตูเป็นเครื่องเสียงเต็มลำพวงมาลัยนาดีไม่ 80,000 กิโลเมตรนะ สั่งทำพิเศษครับพี่น้อง นะจอดว่ามัน จอดทิมไว้เป็นเดือนหมดเลยสู้ที่ได้ชุดนี้เลยพี่น้อง <laughs> อ้าวข้างหลังก็อีกยังไม่พอนะข้างหลังอีก โอ้ยว่ามันหนักอย่างมันหนักเครื่องเสียงครับพี่น้องนะโคโยตี้ขึ้นเทิงเลยนะปีใหม่สงกรานต์นี่ขึ้นเทิงเลยสะเดิดหากินอย่างเดียวพี่น้องนะออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวครับพี่น้องจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจ นะ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6 ล้อขับ10 ล้อนะมาหาไอ้เสมผู้นี้ ไอ้เสมรับจบที่0 บาทครับพี่น้องโอ้โห เป็นไงยังไม่ได้ล้างดอกเครื่องหักกระซื้อเขา บ่มีเวลาสายไฟหลายน้อยนะเพราะว่าเครื่องเสียงสะเดิดขนาดนี้ไม่ต้องถาม ออกรถ0 บาทงวดผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญานะใครที่อยากได้เครื่องเสียงเป็นแสนแบบนี้ติดต่อแอดไลน์หาไอ้เสมนะกดลิงก์ไลน์เข้ามาราคาขายพิเศษพี่น้องนะตัวนี้โคตรถูกเลย นะไป 529,000 บาทแคปหน้าจอรับส่วนลด 20,000 เหลือ 509,000 บาทงวด 9,000 ดาว0 บาทคอมเมนต์ด้านล่างสุดไหมแก๋วไหมครับพี่น้องพิมพ์คำว่าแก๋วเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องแก๋ว